หวังอี้เทียนโดนใส่ร้าย และตอนนี้ตัวเขาไม่อยู่ ทำยังไงเขาถึงจะพ้นจากข้อกล่าวหา คนอ่านตำนานกระบี่เย้ยฟ้าจะต้องช็อกแน่ๆ
ไม่ได้ เจ้าต้องไปเขียนเรื่องนี้
ทำไมคะ ทำไมท่านถึงอยากให้ฉันหยุดเขียนเรื่องตำนานกระบี่เย้ยฟ้า
ข้ามีเหตุผลของข้า
เมื่อ2 ปีก่อน ฉันผ่าตัดเนื้องอกในสมอง หลังจากผ่าตัด สมองฉันก็ไม่กลับมาเหมือนเดิม ฉันไม่สามารถที่จะคิดเรื่องที่จะเอามาเขียนนิยายได้อีกเลย จนมีวันหนึ่ง มีคนเล่าให้ฉันฟังเรื่องศาลเทพเจ้าแห่งความดีที่เมืองไทย ฉันก็เลยไปอธิษฐาน ขอให้ฉันกลับมาเขียนนิยายได้อีกครั้ง แล้วฉันก็พบท่าน ท่านสอนให้ฉันนั่งสมาธิ แล้วฉันก็เห็นเรื่องราวต่างๆในยุทธภพ และท่านก็ยังเป็นคนบอกให้ฉันเนี่ยเอาเรื่องที่ฉันเห็นมาเขียนนิยาย ฉันก็เลยเขียนเรื่องตำนานกระบี่เย้ยฟ้าที่เป็นเรื่องราวของจอมยุทธหวังอี้เทียน แล้วฉันก็กลับมาเป็นนักเขียนที่มีชื่อเสียงโด่งดังได้อีกครั้งหนึ่ง ก็เพราะท่าน พอเรื่องตำนานกระบี่เย้ยฟ้า แต่ถ้าหากวันนี้ ท่านสั่งให้ฉันเลิกเขียน ฉันก็จะทำตามคำสั่ง
แม่นางถัง ข้าไม่ได้เจ้าเลิกเขียนไปตลอด แค่ตอนนี้เท่านั้น ข้าไม่อยากให้นางน้อยทั้งสองเอาเรื่องที่เจ้าเขียนไปบอกกับหวังอี้เทียน อี้เทียน กำลังทำภารกิจสำคัญอยู่ หากเขารู้เรื่องของที่บ้าน เขาจะว้าวุ่นใจนะ
ฝากติดตามชมละครดวงใจจอมกระบี่ ดูสดออนไลน์ ดูย้อนหลังฟรีทุกตอนทางแอป oneD ที่เดียวครับ